ครับ สวัสดีครับ พบกับผมอีกครั้งนะครับ โต้งนะครับ ร้านมีดคมนะครับ ช่องทางการติดต่อของเรานะครับ ก็มีในส่วนของตัวเพจนะครับ ร้านมีดคมนะครับ แล้วก็มีเพจสำรองของเรานะครับ เพจรุ่งเจริญมีดคมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวช่อง YouTube นะครับ ช่องร้านมีดคมนะครับ ถ้าไงก็ฝาก เอฟ ซี นะครับ ฝากคนที่เข้ามาใหม่นะครับ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เรานะครับ ครับ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้มีในส่วนของตัวมีดนะครับ ที่เป็นในส่วนของตัวพรีเมียมนะครับ มาโชว์กันอีกครั้งนะครับ มีดเหน็บนะครับ อันนี้เป็นทรงอีเหน็บนะครับ เดี๋ยวให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ อันนี้ก็เพิ่งตีเสร็จใหม่ๆเลยนะครับ ก็ ก็รีบลงคลิปให้ดูเลยนะครับ ให้ในส่วนของตัวแฟนคลับแฟน เอฟ ซี นะครับ ที่รอติดตามอยู่นะครับ ทางเราก็จะพยายามลงให้ได้อาทิตย์หนึ่งสักหนึ่งคลิปถึงสองคลิปนะครับ ก็จะลงให้ให้ชมเรื่อยๆนะครับ ในส่วนของตัวแบบ ที่ เป็นแบบใหม่ๆของเรานะครับ ก็อาจจะมีตัวเก่าๆที่เราเคยลงไปแล้ว อยากรีวิวซ้ำให้ทางแฟนๆได้ดู ให้จุใจไปเลยก็ตัวไหนถ้าเราตีใหม่แล้ว เดี๋ยวเราก็จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้นะครับให้ชมกันเลยนะครับ ชัดๆนะครับ ตัวนี้เป็นในส่วนของตัวไม้พยุงนะครับ วันนี้ตีเสร็จมาสองตัวนะครับ ครับ ลายพยุงไอ้ลายไม้พยุงนะครับ สวยงามเลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัวแก่นเลยนะครับ ทั้งปอกทั้งด้ามนะครับ เป็นไม้พยุงทั้งหมดนะครับ รัดด้วยหวายนะครับ วันนี้ก็มีสองเล่มนะครับ ชุดนี้โสดนะครับ ชุดนี้โสดนะครับ รีบจีบเลยครับ ตัวนี้ก็ถ้าหมดแล้วก็สั่งตีใหม่ได้นะครับ ประมาณเจ็ดวันนะครับ ประมาณเจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวเราให้ชมภายนอกกันก่อนนะครับ ให้ชมภายนอกกันก่อน สวยงามครับ ตัวนี้เล็กกระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวกนะครับ ใส่กระโปรงกระเป๋านะครับ พกพาได้ดีเลยนะครับ เป็นไม้มงคลด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกัน สลักลายอีกแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กผานรถไถนะครับ ตีร้อนนะครับ ชุบแข็งนะครับ ชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟสองรอบนะครับ ตามสูตรนะครับ ตามสูตร ตามสูตรนะครับ ความยาวใบมีดนะครับ ตัวนี้ความยาวใบมีด อยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้วนะครับ หน้ากว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ นะครับ สันหนาอยู่ที่ สาม มิลนะครับ สามถึงสี่ มิลนะครับ รายละเอียดและราคานะครับ จะอยู่ใต้คลิปนะครับของ คลิปทุกคลิปนะครับ แล้วเราก็จะทิ้งในส่วนของตัว อี พี ไว้ด้วยนะครับเกิดลูกค้าท่านไหนสนใจก็สามารถแจ้งได้ว่าดูมาจาก อี พี ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ตัว ไปพร้อมๆกันเลยนะครับสองเล่มเลยนะครับ ให้มันเสมอกัน สินค้าพรีเมียมนะครับ มาตรฐานนะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ ตัวนี้จะแตกต่างกันที่ลายไม้นะครับ ลายไม้ก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเราเอาช่วงไหนของไม้มาทำนะครับ ช่วงแก่นช่วงด้านนอกด้านในนะครับ ลายไม้จะ เปลี่ยนไปนะครับ แต่ว่าขึ้นชื่อว่าไม้พยุงนะครับ ลายสวยงาม แข็งแรงทนทาน นะครับ แข็งแรงทนทาน ทั้งสองเล่มนะครับ ก็เดี๋ยวให้ดู ครับ ดูลายไม้ก่อนนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ สองเล่มนี้โสดอยู่นะครับ สองเล่มนี้อ่าพันหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ พันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ เดี๋ยวเราก็จะลองมาทดสอบนะครับ ตัดกระดาษให้ดูนะครับ ลองทดสอบเบื้องต้นนะครับ อาจจะไม่ได้ฟันไม้ฟันอะไรนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นไซส์เล็กนะครับ นิยม ใช้แทงก็ได้ ใช้เฉือนก็ดีนะครับ ฟันกิ่งไม้เล็กๆได้นะครับ น้ำหนักเบากระทัดรัดนะครับ พกพาสะดวก นะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบกันนะครับ